ศาลรัฐธรรมนูญไปวินิจฉัยปิดประตูสู่การมีสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งซึ่งเป็นกลไกที่พรรคประชาชนเรายึดถือมาตลอดทางผมและพรรคก็เลยต้องมาทบทวนกันว่าแล้วเราจะออกแบบกลไกในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ขึ้นมาใหม่อย่างไร ที่อาจจะไม่ได้ไปขัดกับคำวินิจฉัยศาลแต่ก็ยังคงเจตนารมณ์การทำให้ประชาชนเข้ามีส่วนร่วมได้มากที่สุดแล้วทำให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่มันมีเนื้อหาที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนมากที่สุด กรรมาธิการยกร่างหรือคณะผู้ร่างเนี่ยประชาชนเลือกตรงไม่ได้เราก็เลยใช้วิธีการว่าให้ประชาชนเนี่ยเลือกกันมาก่อนเจ็ดสิบคน
อืม
แล้วก็ให้รัฐสภาเนี่ยคัดเหลือสามสิบห้า
อืม สวเราก็มีการหัวสวมันมีการกระบวนการจัดตั้งจากพรรคการเมืองได้ไหม ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เขามีคำวินิจฉัย บางคนก็บอกว่าเกินคำขอ บางคนก็บอกว่า เขาก็วินิจฉัยให้มันครบองค์ประกอบ ไม่งั้นแล้วมันก็จะบิดเบี้ยวก็แล้วแต่คนจะคิด คุณพริษฐ์ในฐานะที่ เมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นโต้โผ หรือเป็นแกนหลักในการที่ พยายามจะผลักดันให้มีรัฐธรรมนูญฉบับที่มีสสรมาจากประชาชนมาจากการเลือกตั้ง คุณจะทำไงต่อไปครับ
ผมอาจจะไม่ได้เห็นด้วยนะครับกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่แค่ในมิติของกระบวนการที่อาจจะเป็นการตอบเกินคำถามที่ถามไป แต่เราเห็นว่าเนื้อหาสาระของคำวินิจฉัยเนี่ยมันก็ขัดกับหลักการประชาธิปไตยพื้นฐาน ว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนรวมถึงหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะขัดกับคำวินิจฉัยที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยมีในปีหกสี่ด้วยซ้ำ ที่บอกว่าอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นของประชาชนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อวินิจฉัยมาเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันก็ผูกพันทุกองค์กรแล้วมันก็ทำให้การจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าเนี่ยมันก็จำเป็นต้องคำนึงถึงกรอบคำวินิจฉัยดังกล่าวครับ
อืม
ถ้าเราตอบคำถามอาจารย์ว่าแล้วจะเดินหน้าต่ออย่างไรเนี่ยความจริงผมคิดว่ามันมีสองส่วนของคำวินิจฉัยที่มาประกอบการออกแบบเส้นทาง ส่วนที่หนึ่งเนี่ยซึ่งก็อาจจะเป็นข่าวดีในระดับหนึ่งก็คือมันมีความชัดเจน มากขึ้นว่าตกลงแล้วกระบวนการในการเดินหน้าสู่การจัดทำฉบับใหม่เนี่ยตกลงต้องทำประชามติกี่ครั้งหรือกี่รอบศาลพูดว่าให้ทำสามครั้ง แต่ไปบอกว่าครั้งหนึ่งกับครั้งสองเนี่ยทำพร้อมกันได้แต่เนี่ยหากประสงค์ก็สามารถทำผมใช้คำว่าทำสองรอบได้คือรอบแรกคือถามครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองไปพร้อมกันแล้วก็รอบที่สองเนี่ยคือถามครั้งที่สาม
อืม อืม ทำพร้อมกับเลือกตั้งทั่วไปสสได้ไหม จะได้ประหยัดเงินงบประมาณ
ทำได้ครับ
โอเค
ก็เป็นความประสงค์ของผมและก็พรรคด้วยที่อยากจะให้ทำได้แล้วเหตุผลที่มันทำได้ง่ายขึ้นก็เพราะเรามีการไปแก้ตัวพรบประชามติในสภาชุดนี้ซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่เสนอร่างเข้าไปเพื่อทำให้ การจัดประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งครั้งไหนไม่ว่าจะเป็นประชามติเรื่องอะไรไม่ต้องเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญก็ได้หากจะมีความจำเป็นต้องจัดประชามติในอนาคตเนี่ยเราก็มองว่าถ้าเวลามันใกล้เคียงกันเนี่ยควรจะจัดพร้อมกันไปเลย
โอเค
มันสะดวกต่อประชาชนและมันก็ประหยัดงบประมาณนะครับพอกำหนดเป็นสองรอบเนี่ยมันก็ชัดเจนว่าถ้าเราจะริเริ่มกระบวนการตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นในการทำประชามติทันทีพรุ่งนี้เลย
อืม
แต่มันจะต้องไปแก้รัฐธรรมนูญหกสิบในหมวด สิบห้าทับหนึ่ง เพื่อเพิ่มกลไกว่าเราจะจัดทำฉบับใหม่ยังไงนะครับขั้นตอนเป็นยังไงสภาร่างรัฐธรรมนูญหากจะมีจะมีที่มาอย่างไร
อืม อืม อืม
ต้องผ่านสามวาระของรัฐสภาไปให้ได้ก่อน ถ้าผ่านไปแล้วจึงเอาร่างนั้นหรือว่ากลไกนั้นเนี่ยไปถามประชาชนในประชามติว่าเห็นด้วยหรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าใครสงสัยว่าเอ๊ะทำไม เอ็ม โอ เอ ระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยถึงวางไว้ที่การยุบสภาภายในสี่เดือนเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราก็เผื่อเวลาไว้ว่าหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแบบนี้เนี่ยมันต้องมีเวลาเพียงพอในการผลักดัน
อืม
ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านสามวาระของรัฐสภาทันซึ่งเรามองว่าสี่เดือนเนี่ยไม่ช้าเกินไปแต่ก็ไม่เร็วเกินไปนะครับ
โอเคอืม
แต่ไอ้ส่วนที่สองที่อาจจะทำให้มันเกิดความคลุมเครือมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ย ก็คือคำวินิจฉัยที่ดูเหมือนจะเป็นการปิดประตูสู่การมีสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้ง
อืม
ซึ่งเป็นนกลไกที่พรรคประชาชนเรายึดถือมาตลอดว่ามันจะทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมได้มากที่สุดแล้วทำให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่มันมีเนื้อหาที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนมากที่สุด
อืม
ทีนี้พอศาลรัฐธรรมนูญไปวินิจฉัยในลักษณะที่เหมือนกับจะปิดประตูเนี่ย ทางผมและพรรคก็เลยต้องมาทบทวนกันว่าแล้วเราจะออกแบบกลไกในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ขึ้นมาใหม่อย่างไร ที่อาจจะไม่ได้ไปขัดกับคำวินิจฉัยศาลแต่ก็ยังคงเจตนารมณ์การทำให้ประชาชนเข้ามีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุด
อืม ผมได้ยินมาแว่วๆว่าคุณจะให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการ เลือก ผู้ คล้ายๆกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญทำนองนั้นและให้สสเลือกอีกทีหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่ง
คือถ้าเราวางกรอบข้อจำกัดก่อนว่าศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าประชาชนเลือกผู้ร่างไม่ได้โดยตรงนะครับโจทย์คือทำยังไงประชาชนยังคงมีส่วนร่วมได้มากที่สุด
อืม
เราก็เลยมองว่าเราจะมีการออกแบบกลไกสองกลไกให้ประชาชนเข้ามีส่วนร่วมได้ กลไกที่หนึ่งเนี่ยผมเรียกว่าเป็นคณะผู้ร่างรัฐธรรมนูญหรืออาจจะเรียกว่าเป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็ได้ มีหน้าที่ชัดเจนคือเข้ามาแล้วก็เขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ยกร่างขึ้นมาจริงๆเพื่อไปนำเสนอต่อรัฐสภานะครับ
อืม
ส่วนอีกกลไกหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าคณะผู้แทน หรืออีกคำหนึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นเหมือนสภาที่ปรึกษา ซึ่งไม่ได้มีหน้าที่ในการมายกร่างอะไรแต่มีหน้าที่ในการสะท้อนความเห็นของประชาชนไปที่ผู้ยกร่างว่าประชาชนอยากเห็นทิศทางเป็นเช่นนี้หรือว่าประชาชนมีความเห็นอย่างไรต่อร่างที่คณะผู้ร่างนั้นจัดทำขึ้นมานะครับ
อืม อืม
ดังนั้นอันนี้เป็นสองคณะที่จะทำงานคู่ขนานกัน
ครับ อืม
ทีนี้ที่มาจะแตกต่างกันเล็กน้อย ในฝั่งของ เอ่อ กรรมาธิการยกร่างหรือคณะผู้ร่างเนี่ยประชาชนเลือกตรงไม่ได้ เราก็เลยใช้วิธีการว่าให้ประชาชนเนี่ยเลือกกันมาก่อน
อืม
เจ็ดสิบ คน แล้วก็ให้รัฐสภาเนี่ยคัดเหลือ
อืม
สามสิบห้า
อืม
ถามว่าเลือก เจ็ดสิบ คนยังไงนะครับ เราจะใช้ระบบคล้ายๆกับระบบบัญชีรายชื่อ เอ่อ ของสส ก็คือใครที่สนใจจะสมัครเนี่ยไปรวมตัวกันเป็นทีม
อืม
นะครับ อาจจะมีอาจารย์กลุ่มหนึ่งที่เขามีแนวความคิดคล้ายๆกันไปรวมกันตัวกันเป็นทีม
อืม
แล้วก็สมัครเป็นบัญชีรายชื่อของเขา ก็มีเรียงลำดับว่าอันดับที่หนึ่ง อันดับที่สอง อันดับที่สามเป็นใคร แล้วก็ใช้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้ง
อืม
เอ่อ คือประชาชนไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนเนี่ยเจอ เอ่อ บัตรเลือกตั้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าทีมไหนได้คะแนนเยอะ ก็จะมีตัวแทนหลุดเข้าไปใน เจ็ดสิบ คนเยอะขึ้น เช่นสมมติอาจารย์ลงสมัครมีอาจารย์
อืม
เอ่อ ทีมอาจารย์เนี่ยได้คะแนน สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งหมดทั่วประเทศ ก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของกรรมาธิการยกร่างตรงนี้ก็คือ เอ่อ เจ็ด คนจากเจ็ดสิบคนนะครับ
เจ็ดคนอืมอืม
อันนี้ก็คือในขั้นตอนแรกของการที่ประชาชนเลือก เจ็ดสิบ คน ซึ่งเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับอาจารย์คือหากสมมุติเรามองว่าคนที่จะไปยกร่างเนี่ยอาจจะต้องเป็นคนที่มี ประสบการณ์หรือมีความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการ
อ่า อืม
เอ่อ จัดทำตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยก็อาจจะไปเพิ่มในคุณสมบัติได้ว่าถ้าคุณจะเป็นผู้สมัครตรงนี้ได้เนี่ยอาจจะต้องมีคุณสมบัติเรื่องประสบการณ์ไว้อย่างไร แต่ท้ายสุดแล้วพอคุณผ่านเกณฑ์มาเป็นผู้สมัครได้เนี่ยคุณจะได้รับเลือกหรือไม่ขึ้นอยู่ขั้นด่านแรกคือประชาชนเลือกคุณหรือไม่ ประชาชนก็เลือกไปแล้วก็พูดง่ายๆคือได้เป็นรายชื่อมา เจ็ดสิบ รายชื่อ เจ็ดสิบ รายชื่อนี้เนี่ยก็จะถูกส่งไปที่รัฐสภา นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยสสสวให้คัดเหลือ สามสิบห้า
อืม
ทีนี้เราก็คาดหวังในเชิงการเมือง ว่าตอนที่สมาชิกรัฐสภาคัดกันเนี่ยเขาก็น่าจะต้องคำนึงถึงผลการเลือกตั้งหรือว่าเจตนารมณ์ของประชาชนที่สะท้อนผ่านผลการเลือกตั้งว่า เจ็ดสิบ คนเนี้ยใครได้คะแนนมากคะแนนน้อยอย่างไรนะครับ
อืม
แต่ว่าในเชิงกฎหมายเนี่ยเราคงไม่ได้เขียนไปบังคับลักษณะนั้น แต่เราคงเขียนว่า ให้สมาชิกรัฐสภาเนี่ยมี สิทธิ์ในการเสนอชื่อว่าจะเอาชื่อคนไหนจะ เจ็ดสิบ คนหรือ สามสิบห้า คนเนี่ย
อืม
แบ่งตามสัดส่วนสสสวและก็พรรคการเมือง พูดง่ายๆคือสมาชิกรัฐสภามี
อืม
เจ็ดร้อย คนนะครับ สสห้าร้อย สวสองร้อย ดังนั้นเนี่ยถ้าเราคิดสัดส่วนตามนั้นเนี่ยคณะกรรมาธิการยกร่างมี สามสิบห้า คน ก็ให้สวเนี่ยเลือกได้ สิบ คน และก็ให้สสเนี่ยเลือกได้ ยี่สิบห้า คน แบ่งตามสัดส่วนพรรคการเมือง
แล้วไงครับ
อาจารย์อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงไปแบ่งเป็นโควต้านะครับเหตุผลก็เพราะเรากลัวปัญหาเรื่องการกินรวบ
อืมอืมอืม อืม
อาจารย์ลองจินตนาการนะครับว่าถ้าสมมติอาจารย์เป็นพรรคการเมืองพรรคหนึ่งในสภาผู้แทนมีสสสักสองร้อยคน นะครับแล้วเกิดสมมติดันบังเอิญมีสวที่คิดเหมือนอาจารย์เลย อยู่อีกสักหนึ่งร้อยหกสิบคนเนี่ย
อืม
รวมกันเป็นสามร้อยหกสิบเนี่ย
อืม
กลุ่มของอาจารย์เนี่ยจะมีสมาชิกรัฐสภาอยู่สามร้อยหกสิบถึงเจ็ดร้อยคนเป็นเสียงเกินกึ่งหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปบอกว่าการคัดเลือกให้ใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภาเนี่ย มันกลายเป็นว่าสามร้อยหกสิบคนนี้ก็จะผูกขาดเลยในการเลือกว่าในเจ็ดสิบคนจะเอาสามสิบห้าคนไหนมายกร่างดังนั้นเนี่ยเราไม่อยากให้มันเกิดการผูกขาดแบบนี้เราก็เลยแบ่งเป็นสัดส่วนตามตามถ้าเป็นสสคือตามพรรคการเมืองแล้วก็มีสัดส่วนของสว
อืม ไม่มี นักวิชาการหรือผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติมจากสามสิบห้าคน
ไม่มีครับ เราคาดหวังว่านักวิชาการผู้เชี่ยวชาญจะมาอยู่ในในสามสิบห้าคนนี้อยู่แล้วครับ
ไม่มี อ่ะอันนั้นก็เป็นความหวังว่าคุณจะมีผู้เชี่ยวชาญ คือผมเองเนี่ยมีความกลัวว่าการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะต้องเป็นคนที่รู้เรื่องกฎหมายรัฐธรรมนูญค่อนข้างดี และมีประสบการณ์ที่เข้าใจปัญหาของสาธารณะ เพราะบ้านเมืองของเราเนี่ยมันก็มีอะไรแปลกๆไม่เหมือนบ้านเมืองคนอื่นอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาก็จะต้องรอบรู้พอสมควร และรู้กระทั่งรัฐธรรมนูญเก่า ว่าเมื่อเดินเดินมาเป็นอย่างไร และอันไหนมันมีปัญหาอะไร เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ใครก็ได้ที่ฉันอยากจะ เป็นคนร่างรัฐธรรมนูญก็สมัครเข้าไป อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผม ขออนุญาตเป็นห่วง แต่มันก็มีดีมีเสีย สมัยที่ผมเป็นเป็น สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ ในสภาร่างรัฐธรรมนูญพอไปแบ่งเป็นกรรมการยกร่างหรือเรียกกรรมาธิการยกร่าง ก็มาจากสสรจำนวนหนึ่งแต่ก็มีการ คัดสรร จากผู้มีอำนาจเข้ามา อีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งน้อยกว่า แต่ว่าจำนวนนั้นเนี่ยก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ โซคอผู้ทรงคุณวุฒิ แต่มันก็หนีไม่พ้นอีกว่ามันก็มีอิทธิพลจากผู้มีอำนาจแอบเข้ามาในนั้น อันนี้ผมคิดว่ามันก็คิดไปคิดมาได้หลายแง่เหมือนกัน เมื่อกี้คุณพูดผมก็เบาใจขึ้นนิดนึงที่คุณบอกว่า อาจจะใส่ในคุณสมบัติของทีม ทีม A ทีม B ทีม C อะไรก็ตามนั้น ว่าจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญอันนี้ตรงนี้ยุ่งนิดนึงนะครับเพราะผู้เชี่ยวชาญเนี่ย มันจะ มันจะเชี่ยวชาญยังไง มันก็เป็นนามธรรม แล้วขณะเดียวกันจะใส่ไว้ในอันดับไหน ถ้าคุณมีผู้เชี่ยวชาญคุณสับใส่ไว้อันดับที่สิบห้า แต่กลุ่มผมเนี่ยเลือกยังไงก็ตามได้ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเก่งก็ได้เจ็ด ผู้เชี่ยวชาญก็หลุดไป ในสามสิบห้าคน เจ็ดสิบคนทั้งหมดเมื่อเลือกออกมาแล้วเนี่ย มันอาจจะได้ผู้เชี่ยวชาญน้อยหรือไม่มีเลยมันก็เป็นไปได้
คือต้องบอกว่าตัวร่างที่พรรคประชาชนคิดกันอยู่ณเวลานี้เนี่ย เรากำหนดคุณสมบัติไว้เลยว่าจะต้องมีประสบการณ์ขั้นต่ำระดับหนึ่งถึงจะเป็นผู้สมัครได้ดังนั้นมันจะไม่ได้เป็นกรณีว่า ในทีมหนึ่งจะต้องมีนักวิชาการเพียงแค่หนึ่งในสิบหรือหนึ่งในห้าเท่านั้น เรากำหนดเลยว่าไม่ว่าคุณจะเป็นสมาชิกคนไหนในทีมเนี่ยคุณต้องมีคุณสมบัติขั้นต่ำที่เป็นผ่านเกณฑ์ประสบการณ์ขั้นต่ำที่เราวางเอาไว้เช่นนะครับอันนี้โยนโยนเป็นตัวอย่างเช่น
ของทุกคนหรือเปล่า ของทุกคนหรือของทีม
ของทุกคน
อ๋อของทุกคนในทีม
ของของทุกคนในทีมครับใช่ครับเช่นเราอาจจะวางไว้ว่าอย่างน้อยอาจจะต้องเคยสอนในมหาลัยในสาขาที่เกี่ยวข้องเกินห้าปีหรือเปล่า หรือว่าถ้ารับราชการอย่างน้อยต้องเคยรับราชการในตำแหน่งระดับเท่าไหร่กี่ปีหรือเปล่าหรือว่าอย่างน้อยต้องมีประสบการณ์ในการขับเคลื่อนงานในภาคประชาสังคมที่เป็นที่ประจักษ์ ภายอย่างน้อยกี่ปีหรือเปล่าหรืออาจจะเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนวุฒิสภาในอดีตแต่ต้องพ้นจากตำแหน่งแล้วเกินกี่ปีเพื่อป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อนเป็นต้นดังนั้นเนี่ยเราอาจจะทำให้คุณสมบัติมันสูงกว่า ทั่วไปนิดนึงนะครับคือใครจะมาอยู่ในบัตรเลือกตั้งได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสมาชิกคนไหนในทีมเนี่ยจะต้องผ่านคุณสมบัติตรงนี้แต่ท้ายสุดทุกคนต้องเข้าสู่สนามเลือกตั้ง แล้วผมคิดว่าการที่เราทำเป็นแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยอาจจะทำให้นักวิชาการบางคน ที่ อยากจะมาทำหน้าที่ตรงนี้แต่อาจจะไม่ได้คุ้นชินกับกระบวนการสมัครรับเลือกตั้งมากนักเนี่ยเขาสามารถไปแพ็กกับคนที่อาจจะมีความคุ้นชินเรื่องการเลือกตั้งมากกว่าแล้วก็ฟอร์มเป็นทีมไปได้อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของหรือว่าเหตุผลอย่างหนึ่งที่ทำไมเราถึงออกแบบเป็นทีมครับ
อันที่สองเนี่ยในแต่ละทีมเนี่ย มันมีการกระบวนการจัดตั้งจากพรรคการเมืองได้ไหม เพราะคุณก็รู้สวเราก็มีการหัวสวมีการจัดตั้ง เพราะฉะนั้น ไอ้ไอ้ทีมในการที่จะไปเป็นกรรมการยกร่างเนี่ยก็ถูกจัดตั้งตั้งแต่ต้น แล้วในที่สุดพอได้เจ็ดสิบคน ผมก็ได้คนของผมเยอะเลย แล้วผมไปเลือกสามสิบห้าอีกคุณเลือกยังไงก็ตามผมก็ได้เหมือนคนพวกผมเยอะอยู่ดีอะ
อย่างแรกก่อนผมคิดว่าเราเปรียบเทียบโมเดลที่ผมนำเสนอกับการเลือกสวไม่ได้ เพราะการเลือกสวเนี่ยมันไม่ใช่การเลือกตั้ง
มาเลือกกันเองอ่ะใช่
ไม่ไม่ไม่ได้เหมือนสมัยที่อาจารย์เป็นสวถูกไหมครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันเป็นการเลือกกันเองระหว่างผู้สมัครซึ่งมันมันเปิดช่องให้เกิดการการฮั้วกันที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนได้ได้ง่ายมากนะครับ แต่ที่ผมนำเสนอในฝั่งของกลไกการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยเป็นการเลือกตั้ง นะครับดังนั้นเนี่ยแต่ละทีมก็เข้าสู่สนามเลือกตั้งนะครับดังนั้นไอ้การการจัดตั้งที่ไม่ได้มีความยึดโยงกับประชาชนเนี่ยมันจะไม่ได้เกิดขึ้น แต่ถ้าพูดถึงข้อกังวลของอาจารย์ว่าจะมีพรรคการเมืองมาสนับสนุนบางทีมหรือไม่เนี่ย ผมคิดว่านี้ขึ้นอยู่กับกติกาที่เราออกแบบ แต่ผมก็ตั้งคำถามนะครับว่า อย่าไปด่วนสรุปว่าทีมที่อาจจะมีแนวคิดคล้ายๆกับพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเนี่ยจะได้ได้เปรียบเสมอไป ประชาชนบางคนอาจจะบอกว่าต้องการทีมที่ดูเหมือนเป็นอิสระจากพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเลยก็ได้นะครับ แต่ถามว่ามันเป็นเรื่องปกติไหมที่อาจจะมีบางทีมที่อาจจะมีแนวคิดในบางเรื่องคล้ายกับพรรคการเมืองบางพรรคผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันปฏิเสธได้ยากเพราะว่าท้ายสุดพรรคการเมืองก็เป็นตัวแทนของกลุ่มความคิดในสังคมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันคงไม่ได้เป็นการด่วนสรุปว่าทีมไหนที่มีเหมือนกับพรรคการเมืองมาประทับตราให้ไม่ว่าจะทางการหรือไม่เป็นทางการเนี่ยจะได้เปรียบเสมอไป
พรรคการเมืองเวลาเขาจะอยู่เบื้องหลังทีมไหนเนี่ยเขาไม่เขาไม่ประทับตาให้คุณเห็นหรอก เขาก็แอบ แล้วก็ไม่ได้มีทีมเดียวด้วยเขาก็แอบอยู่หลายทีมเพราะว่าคุณไม่ได้จำกัดทีมที่ส่ง อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากไปคิดกันแล้วกัน ทำไมคุณไม่คิดโมเดลที่ผมเคยเคยเสนอและเคยคุยกับคุณ แต่ไม่ได้เสนอให้ทำสสรแต่เสนอให้มีการเลือกตั้งวุฒิ เพราะว่า คนที่จะร่างรัฐธรรมนูญหรือจะเป็นกรรมการยกร่างและและไม่ใช่โดยตรงแต่ว่าสสไปเลือกอีกทีหนึ่งก็แล้วตามเนี่ยนะครับ ควรจะต้องแบ่งเป็นสายอาชีพ แทนที่จะแบ่งเป็น คล้ายๆเป็นปาร์ตี้ลิสต์ที่คุณว่าเป็นเป็นทีมทีมหนึ่งเสนอมา แต่ว่าแบ่งเป็นอาชีพ เช่น อาชีพบุคลากรทางการแพทย์อาชีพชาวนาอาชีพชาวประมงอาชีพอะไรก็แล้วแต่ อาชีพนักวิชาการ ด้านกฎหมายหรืออะไรก็ก็ก็แบ่งเป็นสักสมมุติยี่สิบอาชีพ แล้วก็ให้คน ให้ประชาชนทั้งประเทศแบ่งตัวเองว่าตัวเองจะอยู่ในอาชีพไหน แล้วในกลุ่มอาชีพนั้น ก็มีคนสมัคร และในกลุ่มอาชีพนั้นก็เลือก ประชาชนเป็นคนเลือกไม่ใช่ให้คนสมัครเลือกกันเอง แต่ประชาชนในกลุ่มอาชีพนั้นเลือก โดยเลือก ประเทศเขตประเทศเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนั้นก็จะได้บุคคลที่เป็น หัวกะทิหรือของแต่ละอาชีพถ้าคุณจะใส่คุณสมบัติว่ามีความสามารถที่จะเหมาะสมในการที่จะไปยกร่างรัฐธรรมนูญด้วยก็ใส่เข้าไป เพราะฉะนั้นผู้สมัครก็จะสมัคร แล้วก็เลือกแทนที่จะแบ่งเป็นจังหวัดเพราะของคุณก็แบ่งเป็นจังหวัด พูดง่ายเหมือนกันเลยแต่แบ่งเป็นอาชีพ คุณจะว่าไง
คือความจริงเป็นแนวคิดที่น่าสนใจ นะครับ แล้วก็ความจริงตอนที่ผมอันนี้ผมแอบแชร์อาจารย์ว่าทางกรรมาธิการเคยทำรายงานศึกษา โมเดลเรื่องการทำสสรเลือกตั้งเนี่ยความจริงแนวคิดอาจารย์ก็เราก็นำมาใส่อยู่ใน รายงานนี้เหมือนกัน แต่เหตุผลที่อาจจะยังไม่ได้เลือกแบบนี้สำหรับร่างของพรรคประชาชน เพราะว่า คือปัจจุบันเนี่ยถ้าผมขยับไปอธิบายอีกส่วนหนึ่งนิดนึงเนี่ยเรามี อีกด้านหนึ่งที่ไม่ใช่กรรมาธิการยกร่างก็คือในส่วนของสภาที่ปรึกษานะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยเราใช้เป็นจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้ง เพราะเรามองว่าถ้าหน้าที่การรับฟังความเห็นประชาชนเนี่ยมันคงต้องมีตัวแทนที่เป็นเจ้าภาพในแต่ละจังหวัด ทีนี้พอมันมีสองใบแล้วใบหนึ่งเป็นการเลือกเอ่อเรียกว่าผู้มีประสบการณ์เข้าไปยกร่าง
ทั้งประเทศ
อีกอันหนึ่งเป็นการเลือกตัวแทนจังหวัดเนี่ยจะไปเพิ่มในส่วนของอาชีพอีกบัตรหนึ่งก็อาจจะ มากเกินไป แต่ผมผมผมรับข้อเสนออาจารย์แบบนี้ คือประการที่หนึ่งผมคิดว่าข้อเสนอนี้น่าสนใจสำหรับวุฒิสภา เพราะว่าในขณะที่การยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเราอาจจะมองว่าถ้าเป็นการยกร่างเลยเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นต้องมีตัวแทนทุกอาชีพนะครับแต่ว่าถ้าเป็นวุฒิสภาที่มากลั่นกรองกฎหมาย ซึ่งมันไม่ใช่กฎหมายรัฐธรรมนูญมันเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ แทบจะทุกอุตสาหกรรมหรือว่าทุกภาคส่วนของของของเศรษฐกิจสังคมเราเนี่ยอาจจะต้องมีตัวแทนทุกอาชีพอยู่ดังนั้นผมว่าเนี้ยจะน่าสนใจสำหรับการเลือกตั้งวุฒิสภาหากจะมีวุฒิสภามากกว่าสสร แต่ผมอยากจะขออนุญาตเอาไอเดียอาจารย์เนี่ยไปเสนอพรรคเพื่อไทย ที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาไม่ได้ใช้วิธีการเลือกกรรมาธิการยกร่างเหมือนกับทางของพรรคประชาชนแต่เขาให้มีสสร ซึ่งสสรเขาเนี่ยมีสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือเป็นตัวแทนจังหวัด ซึ่งมาจากการเลือกตั้งและให้รัฐสภาไปคัดอีกที แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาให้มีตัวแทนของกลุ่มวิชาชีพต่างๆ เช่นตัวแทนสภาทนายความ ตัวแทนท้องถิ่น แต่เขาไม่ได้ให้ทนายความทั้งหมดมาเลือกผ่านคูหาเลือกตั้ง แต่เขาให้เป็นให้แต่ละองค์กรที่เป็นตัวแทนอยู่เนี่ยคัดกันเข้ามา ซึ่งผมเองก็มองว่าพอทำแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เปิดกว้าง
อืมอืมอืม
เท่าที่ควรจะเป็นดังนั้นเนี่ยถ้าเขาเอาไอเดียอาจารย์ไปทำและดัดแปลงส่วนนี้ของเขาเนี่ยให้เป็นเหมือนที่อาจารย์เสนอเนี่ยก็น่าจะดีมันจะทำให้ประชาชน
อืม
ทั่วไปสามารถออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตัวแทนตามกลุ่มอาชีพได้ตรงๆแทนที่จะพึ่งแค่สมาคมที่มีอยู่แล้วในการไปคัดเลือกกันเอง